สวัสดีครับร้องได้ใช่ไหมล้านครับ
โบกซ้ายขวานะ
โบกมือหน่อย
ขอโบกมือนะครับ
สิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันลงอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบแล้วสิ่งที่มีคงหมด ถ้าได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลยมาว่า ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลง ใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
สุดท้ายแล้วนะฮะขอให้ทุกคนร้องตามพร้อมกันนะครับ
อ่ะโบกมือได้ไหมครับพร้อมกัน one two three four
มาซ้ายขวาซ้ายครับ
ขอดูมือสวยๆทุกคนเลยครับผมเริ่ม ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับปรบมือดังๆเลยนะครับผมให้กับเดอะสตาร์ทั้งห้าคนด้วยนะครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งห้าคนนะครับไปใกล้ชิดแฟนคลับด้านล่างก่อนเลยดีกว่าครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับส่งมอบความสุขกันไปนะครับถึงสองโชว์พิเศษด้วยกันนะครับจากคุณเล้งและเหล่าเดอะสตาร์ทั้งห้าคนครับ
ลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญครับคุณปิยวรรณลีลาสมภพผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดให้เกียรติส่งมอบของขวัญนะครับให้กับอาจารย์สุรชัยสุขเขียวอ่อนครับผู้อำนวยการมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเรียนเชิญอาจารย์ครับ ของขวัญมาเลยนะครับ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเก็บภาพได้เลยนะครับภาพความประทับใจของเราในวันนี้นะฮะเซ็นทรัลไวคลับ It's All About Giving ครั้งที่เจ็ดครับ
ได้อยู่ไหมถ่ายรูปอ่ะ ได้อยู่กว่าจะปรับกล้องได้ เหรอ พี่ว่ามืดไปหน่อยนะ
ตัวแทนนะครับผมจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ